five minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน ห้า นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ ก็ราคาทองคำนะครับยังพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยขึ้นมานะใกล้ๆนะครับกับขอบนี้แล้วนะครับที่ สองหกแปดศูนย์ นะครับในช่วงเช้านี้เนาะวันนี้ก็ยังเปิดตลาดนะครับเป็นสีเขียวขจีแบบนี้เลยนะครับ ขึ้นมาอย่างรุนแรงเลย เดี๋ยวเราไปดูที่ time frame หนึ่งชั่วโมงกันครับว่าวันนี้เทรดยังไง ก็เมื่อวานนี้นะครับเราได้ให้โซน buy และโซน sell ไว้นะครับก็ราคานะครับได้ขึ้นมาที่โซน sell นะเนี่ยก็ขึ้นมานะครับอ่ามาโซนนี้นะครับโซนแรกกับโซนนี้นะก็มาติดที่โซนที่สองนะครับแล้วก็มีการพักตัวนะครับแล้วก็ sideway นะก็อาจจะได้เก็บกำไรเป็นระดับพันจุดกันนะฮะแต่ว่าไม่ได้มีการทิ้งตัวลงอย่างรุนแรงเนาะหรือว่าเป็น คิว เอ็ม อย่างที่ผมคาดการไว้ว่าจะทิ้งทันทีเนาะแต่ว่าก็มีการย่อตัวแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวดูว่าเช้านี้นะครับว่าราคาเนี่ยจะทะลุเพดานนี้ได้ไหมนะครับสองสี่แปดสามนะครับจนถึงสองสี่แปดหกนะครับตรงนี้นะถ้ามองผมมองว่าถ้าทะลุประมาณเนี้ยแปดหกไปนะครับ pattern ที่เรามองว่าเป็น คิว เอ็ม ใน Time Frame Day นะครับอาจจะใช้ไม่ได้นะครับอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับผมโอเคครับงั้นเดี๋ยวมาอัปเดตโซนกันเลยนะครับก็เอาเป็นว่าถ้าชนะโซนนี้ไปได้นะครับโซนถัดไปที่รออยู่นะก็หนีไม่พ้นไม่ไกลกันเท่าไหร่นะก็จะประมาณช่วงเก้าสิบนะครับถึงเก้าสิบแปดเนาะอ่ะเอาเก้าสิบสองถึงเก้าสิบแปดนะครับแนวต้านเนาะแนวต้านถัดไปจะอยู่ตรงนี้นะครับอ่าและอีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือถ้าเบรกเนี่ยก็ต้องเบรกจุดนี้นะก็คือ สองพันเจ็ดร้อยสิบ นะครับก็เป็นจุดนัยสำคัญที่มองอยู่นะครับประมาณนี้สำหรับแนวต้านราคานะอันเก่าขอลบทิ้งก่อนนะฮะดึงลูกศรให้มันใกล้เคียงกับปัจจุบันนิดนึงนะโอเคแล้วถ้าย่อมา buy ล่ะมีจุดไหนบ้างนะครับที่หน้า buy นะครับก่อนอื่นเนาะเราตอนนี้เราเห็นละกล่องที่เขาทิ้งราคาไว้นะครับแล้วส่งราคาขึ้นไปเนี่ยจุดแรกเนี่ยก็คือจุดเมื่อวานเนี่ยแหละจุดเมื่อวานนี้นะครับก็คือตรงนี้นะครับเป็น demand นะครับเป็น demand รอเราอยู่นะจุดแรกก็คือสองหกห้าสามนะครับจนถึงสองหกห้าแปดนะครับจุดนี้เป็น demand นะครับปุ๊บอ่าอ่าถ้าใครอยาก buy นะครับมา buy ตรงนี้นะครับแต่ว่าเบาๆนะชุดเนี้ยชุดนี้ผมไม่ค่อยแนะนำมากนะครับแต่ buy ได้และกล่องหนึ่งนะมารอตรงนี้นะครับสำหรับใครที่จะ buy นะคือสองหกสองศูนย์นะครับจนถึงสองหกสองห้านะครับจุดนี้ถ้าหลุดลงมานะครับก็โซนเมื่อวานนี้นะศูนย์แปดนะครับเก้าสองนะครับผมประมาณนี้เลยนะ แต่ว่าตอนนี้นะครับมันมีการเบรกเส้นนี้เนาะเส้น เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า ของเราเนาะถ้าปิดชั่วโมงนะครับเบรกจุดนี้ได้นะครับใครอยากจะ follow ไปอีกโซนนึงก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเบื้องต้นนี่ก็ ตรงนี้นะครับเป็นผมเนี่ยผมอาจจะทับมือก่อนนะอาจจะยังไม่เล่นนะครับรอให้มันมีโครงสร้างอะไรที่ชัดเจนก่อนนะครับและนี่ก็คือบทวิเคราะห์ประจำวันนี้ครับทุกคนสำหรับ แนวโซนแนวรับแนวต้านนะครับแล้วก็จุดบริเวณที่น่าซื้อน่าขายแล้วกันนะครับผม โอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้ครับถ้าชอบคลิปวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Duotrader ด้วยนะครับและใครนะครับที่ต้องการเรื่องของ signal เนาะสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยหรือสนใจพูดคุยก็ทักกันมาได้ที่ @duotrader สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ